สวัสดีครับ หนุ่มอุบลคนบ้านทุ่งครับผม มื้อนี้บ่ได้ไปยิงนกนะครับบ่ได้ออกล่าทั้งทุ่งไร่ทุ่งนา ก็เลยมานั่งอยู่ บ่อครับตกปลาครับผม ตัวแรกครับผม ตะเพียนครับ ใสสวยๆ ครับผมตอนนี้ก็ตีไปแล้วครับ แล้วก็นี่ขั้นหนึ่งสปินนิ่ง ตัวนี้ตีเหยื่อสดครับตีปลาสลิด เราจะรอปลาตองกายนะครับ เพราะในบ่อนี้มีปลาตองกายอยู่คุณปลาขึ้นทุกคนกัน แล้วมาคอยติดตามกันบ้างครับว่าจะมีผลงานให้เบิ่งอีกบ่ ครับพี่น้องลมแห้งครับ น้ำเป็นคลื่นเลย ดึงทุนแล้วครับเมื่อกี้นี่เหรียญทุนแล้วครับ แต่บ่ดึงเลย ตอดซื่อๆครับ ตะเพียนครับ ใสสวยๆ ครับผมตอนนี้ก็ ง่ายๆ ขั้นสปินนิ่งนะครับ มาตีไฟฟังนี้นะครับ เมื่อกี้ขั้นนี้ก็ ขาดไปนะครับ เอาบอยู่ครับ สายหนา8 ปอนด์ ขาดครับ ลองต่อกันไปครับ ดึงแล้วครับเมื่อกี้นี้วัดพ่ท่าน ลมก็แห้งๆครับ ครับผมนี่ก็เปลี่ยนเหยื่อ 3-4 ชุดแล้วครับ ปลาบ่เขาเลยครับ ปลาหน่อยก็บ่เล่น สงสัยมีปลาใหญ่กวนครับผมมาลุ้นปลาใหญ่นำกันครับผมว่า สิมีปลาใหญ่เขาคือผมคิดบ่ ลุ้นกันต่อไปครับผม ครับผมก็2 ชั่วโมงผ่านไปครับ ปลาบ่กินเหยื่อเลยครับผม ก็เลยว่ากลับแล้วครับหิวข้าวแล้วข้าวเช้าท่านได้กินอยู่10 โมงแล้ว เบิ่งผลงานกันเลยครับผม ยำนี้ก็ ตะเพียน2 ตัวครับ ตะเพียนหน่อย2 ตัว โอกาสหน้าเดี๋ยวเก็บมือใหม่ครับผม หากินกับปกติเนาะครับเนาะ มีได้แน่บ่ได้แน่มือใดก็ได้มือบ่ได้ก็มี ก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งนายกันนะครับเด้อ ถ้าเบิ่งคลิป นะครับว่าผมสิไปหาหยังไปล่าหยังมื้อนี้ว่าสิไปล่านกอยู่สิได้ไปหรือบ่ดอกครับ ลมแห้งเหลือเกิน อ่ะจังว่าจำได้ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ